เมื่อถามถึงสาเหตุว่าทำไมถึงคนเราถึงปวดเข่าเนี่ยจริงๆต้องบอกถ้าเยอะที่สุดในตอนนี้คือผู้ใหญ่ที่ปวดเข่ามาจากเข่าเสื่อม นะครับเข่าเสื่อมตอนสูงวัยเนี่ยถ้าในตำราแพทย์เก่าๆก็จะเขียนว่าห้าสิบปีขึ้นไปเริ่มมีอาการปวดเข่าแต่ในทางปฏิบัติจริงที่ผมดูคนไข้มาหลายร้อยหลายพันคนเนี่ยเจอในคนอายุสี่สิบปีก็เริ่มมีแล้วนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่ไม่มีการออกกำลังกายข้อเข่านั่งนานออฟฟิศทั้งวันทำให้ข้อเข่าเนี่ยไม่แข็งแรงนะครับเมื่อไปเจองานหนักๆเช่นเพื่อนชวนไปจ็อกกิ้งก็ฉันก็ไปจ็อกกิ้งบ้างและจ็อกกิ้งเนี่ยไม่ใช่จ็อกกิ้งธรรมดาจ็อกกิ้งเป็น trail ไงฮะ trail คือวิ่งขึ้นเขาลงห้วยแบบนี้มีความเสี่ยงต่อการบิดการกระแทกของข้อเข่ากระดูกอ่อนมากกว่าทำให้เกิดความเข่าเสื่อมได้มากกว่า ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องหยิบยาสเตียรอยด์ให้ผู้ป่วยกินและผู้ป่วยติดใจไหมตอบว่าติดใจครับเพราะสเตียรอยด์เนี่ยกินแล้วเป็นยาวิเศษหายปวดเลยและบางคนเนี่ยติดใจจนซื้อไปให้เพื่อนกินเนี่ยปัญหาคือตรงนี้ครับโดยเฉพาะในต่างจังหวัดนะฮะแต่ในกรุงเทพมักมักไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้แต่ว่าจะโดนยาอีกตระกูลหนึ่งเรียกว่ายา เอ็นเซด ก็คือยาที่มันกัดกระเพาะและอาจจะมีผลต่อหัวใจและหลอดเลือดได้และสุดท้ายเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วยาก็ไม่อยู่แล้วสุดท้ายคือขั้นผ่าตัดนะงั้นคนไข้กลุ่มหนึ่งที่ไม่อยากผ่าตัดก็จะปรึกษาการแพทย์เรียกว่า integrative medicine หรือการแพทย์บูรณาการว่าทำอย่างไรดีนะฉันไม่อยากผ่าตัดนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับ ผู้สูงวัยเนี่ยนะครับเมื่ออายุมากขึ้นการซ่อมตัวเองก็ช้าลงน้อยลงนะครับมีความสึกนะเขาเรียกทฤษฎี wear and tear คือเมื่อสูงวัยขึ้นทุกๆไม่ใช่เข่าอย่างเดียวครับทุกๆอย่างเสื่อมไปหมดมีการเสื่อมไปแล้วก็มีการซ่อมมีการเสื่อมแล้วมีการซ่อมแต่ผู้สูงวัยจริงซ่อมไม่ทันโดยเฉพาะผู้สูงวัยที่มีพฤติกรรมที่ทำลายสุขภาพตัวเองเช่นมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆนะครับมีปัจจัยไม่ไม่ออกกำลังกายเลยนะครับพวกนี้เป็นตัวเร่งให้เกิดอาการเข่าเสื่อมได้มากขึ้นนะครับและกิจกรรมที่ทำให้เข่าเสื่อมมากนะครับจริงๆคือกิจกรรมที่มีการนั่งงอเข่าเกินเก้าสิบองศายกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับมองเห็นเข่านะฮะ งอเก้าสิบองศาค่อยๆนึกดูว่ากิจกรรมอะไรบ้างที่คุณเคยงอเข่าตั้งแต่เก้าสิบองศาอาจจะเป็นพฤติกรรมที่ทำมาตั้งแต่วัยรุ่นนะครับวัยทำงานจนเข้าสู่วัยสูงวัย อาการของข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับระยะที่เริ่มเป็นระยะเริ่มต้นระยะกลางๆหรือระยะสุดท้ายนะครับโดยทั่วไปเนี่ยตอนนี้เราเจอคนที่มีอายุมีอาการเข่าเสื่อมในอายุน้อยๆสี่สิบกว่าก็เริ่มเป็นแล้วคนไทยเนี่ยอดทนมากเลยถ้าไม่ปวดมากยังยังเดินได้อยู่เนี่ยฉันยังไม่หาหมอนะครับงั้นคนที่มาส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่ระยะต้นครับมักเป็นระยะสามหรือสี่คือระยะเกือบสุดท้ายไปแล้วนะครับงั้นเนี่ยเอาเริ่มต้นอาการก่อนถ้าเกิดท่านเริ่มมีอาการเหล่านี้ท่านรีบดูแลตัวเองด่วนนะครับหนึ่ง เริ่มรู้สึกเข่าฝืดๆตึงๆตอนเช้าตื่นมาจะลุกจากที่นอนเนี่ยแล้วลุกขึ้นมาปุ๊บโอ้โหเข่ายังติดติดตึงๆอยู่ไม่ใช่ปวดนะครับแต่ติดตึงขยับไม่ค่อยไปโอ้โหจะลงจากรถปุ๊บนั่งเกินชั่วโมงแล้วพอลงมาติดติดขัดขัดอันนี้เริ่มต้นของอาการเป็นรีบมารักษาด่วนนะครับหรือเริ่มต้นที่อาการ เจ็บนิดๆในเข่าเวลาลงบันไดตอนเช้าๆตื่นมาลงบันไดปวดจิ๊ดๆๆในเข่าคือเป็นอาการเริ่มต้น คนส่วนใหญ่ก็จะปล่อยเฉยอีกเพราะปวดจิ๊ดๆมันทนพอทนได้ว่าเดินไปเดินมามันหายปวดแล้วก็ฉันไม่เป็นไรหรอกแต่จริงๆนะคือสัญญาณของการเริ่มเสื่อมก็รีบมาดูแลตัวเองด่วนนะครับหรือไม่ก็อาการเสียงดังก๊อบแก๊บบางคนคุกเข่าอย่างคนไทยคุกเข่าผู้ชายใช่ไหมคุกเข่าไหว้พระพอเข่าลงพื้นดังแก๊ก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 นะพอลุกขึ้นมาก็เดินได้ปกติก็ยังฉันยังไม่เป็นไรแต่นั่นคืออาการเริ่มต้นอีกอาการหนึ่งเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บในเข่า ส่วนใหญ่ที่ผมเจอคนไข้มาหาเนี่ยคือเขาเดินจนเสียงก๊อบแก๊บทุกก้าวแล้วถึงจะมาซึ่งต้องบอกเป็นระยะสุดท้ายแล้วนะถ้าเกิดอาการหนักๆก็จะเริ่มมีเข่าเสียรูปร่างนะครับเสียรูปร่างแปลว่าอะไรท่านเคยเห็นคนเข่าโก่งไหมฮะเช่นอาซิมอาม่าเดินแล้วเข่าโก่งเดินที่ตลาดก็แก๊กก็แก๊กแต่อาซิมอาม่าท่านไม่มีท่าทางการปวดเลยนะครับเพราะเส้นประสาทถูกทำลายหมดแล้ว ที่ผิวเข่าก็เลยไม่แสดงการปวดเลยพูดง่ายอาการเริ่มต้นนิดหน่อยไม่มีความผิดปกติใดๆเกี่ยวกับเข่ารีบมาปรึกษาด่วนและพอจะแก้ได้และสามารถแก้ให้กลับไปเหมือนเดิมได้อายุสี่สิบได้นะครับ การรักษาเข่าเสื่อมนะครับผมขอสรุปเป็นสามเรื่องนะครับหนึ่งแบบมาตรฐานคือกินยา มาตรฐานที่สองคือผ่าตัดคือเปลี่ยนเข่าไปเลยอันที่สามคือเป็นเรื่องของการแพทย์บูรณาการคือการไม่ผ่าตัดไม่กินยาแต่ต้องทำอีกหลายวิธีซึ่งเดี๋ยวค่อยๆลงรายละเอียดเป็นแต่ละวิธีไปเอาเรื่องยาก่อนนะครับโดยทั่วไปผู้ป่วยเรื่องเข่าเสื่อมที่มาหาหมอเนี่ยมักจะมาหาเพราะความปวด นะครับไอ้ก๊อบแก๊บตึงๆติดๆเนี่ยยังไม่ยอมมาก่อนนี่คือนิสัยคนไทยทั่วไปเราเป็นเป็นเรื่องปกติของพวกเรานะครับรอปวดแล้วค่อยมาเมื่อมาเห็นมาหาหมอปุ๊บหมอเห็นคนไข้เข่าเสื่อมโดยทั่วไปแผนปัจจุบันเราก็จ่ายยาแก้ปวด ซึ่งยาแก้ปวดก็มีตั้งแต่พาราเซตนะฮะและจนยาที่แพงแพงแพงมากขึ้นไปแน่นอนยาทุกตัวยาที่เป็นเคมีทุกตัวนะครับในตำราเขียนชัดเจนว่ามีผลต่อตับต่อไตนะครับพูดง่ายๆนะแม้แต่เราเห็นว่ายาสามัญประจำบ้านพื้นฐานซื้อตามเซเว่นก็ได้เนี่ยพาราเซตเนี่ยนะกินไปกินมาตับวายได้นะครับ นั้นยาที่มันยากๆกว่านี้ที่แพงๆกว่านี้มีผลต่อตับต่อไตแน่นอนนะครับ เมื่อกินยาต่อเนื่องไปสักพักหนึ่งเมื่อไม่หายปวดหมอจะเพิ่มยาตัวที่สองให้เพิ่มยาตัวที่สามให้ให้ยาหลายๆตัวออกฤทธิ์ลดปวดพร้อมๆกันเพราะคนไข้ทรมานเพราะความปวดส่วนสุดท้ายเนี่ยความปวดเอาไม่อยู่แล้วนะครับหมอก็จัดการงั้นคุณต้องผ่าตัดและนะยิ่งเอ็กซเรย์ปุ๊บเห็นกระดูกเข่าเนี่ยชิดกันจนมันเป็นเขาเรียกว่าเกรดสี่เปลี่ยนเข่าใหม่แล้วถ้าผ่าตัดเปลี่ยนเข่าใหม่รับรองไม่ปวดแน่นอนนะครับแต่สถิติการเปลี่ยนเข่าเข่าใหม่เนี่ย โดยทั่วไปคุณหมอทุกคนตั้งใจทำให้ดีทั้งหมดแต่มันเรียกว่าเป็นผลแทรกซ้อนอันเลี่ยงไม่ได้นะครับ เป็น complication ผลแทรกซ้อนทางการแพทย์อาจจะเจอประมาณแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะแต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาผ่านแล้วดีนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผลแทรกซ้อนเนี่ยถ้ารุนแรงคือ ติดเชื้อที่เข่าหลังผ่าตัดนะครับ นี่คือวิธีที่สองนะครับ ส่วนที่สาม คนไข้ส่วนหนึ่งนะครับ ไม่อยากกินยาไม่อยากผ่าตัดก็เยอะนะครับในเมืองไทย ผมเจอคนไข้ที่มาหาผมส่วนใหญ่คือมาหาเพราะว่าไม่อยากกินยาไม่อยากผ่าตัดเลยมาหานะครับ ซึ่งเราก็ต้องวิธีการคุณต้องปรับพฤติกรรมนั่นเองคือปรับพฤติกรรมตัวเองนะครับ พฤติกรรมไหนที่ทำให้เข่าเสื่อมก็ต้องแก้ทั้งหมด เช่น พฤติกรรมที่ชอบเดินขึ้นบันไดทีละสองขั้นงอเข่าเยอะๆ หรือการวิ่งเร็วๆนะครับ หรือชอบเล่นกีฬาหนักๆนะครับ คนสูงวัยก็อายุ ห้าสิบ กว่า หกสิบ กว่าเล่นบอลก็ยังมีนะครับ และสำคัญอีกอันหนึ่งคือการบริหารกล้ามเนื้อเข่าตัวเอง ซึ่งเนี้ยสำคัญและง่ายมากและถูกมากคือฟรี นะครับ ฟรีนะฮะ ก็ใช้วิธีการเดินในน้ำนะครับ เดินในน้ำต้องไปในที่มันแพงๆไหม แล้วมันจะมีโรงพยาบาลเอกชนบางโรงนะครับ ก็มีเขาเรียกว่า hydrotherapy ซึ่งสามารถเดินได้ค่าใช้จ่ายถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งครั้ง ถ้าจะต้องไปเดิน สามสิบ วันเนี่ยก็เท่าไหร่ฮะ สามหมื่น แต่ข้อดีของการไปทำตามโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย เพราะว่ามันมีวินัยว่าจำฉันจำเป็นต้องไปนัดหมอแล้ววันนี้ สิบโมงต้องไปเดินในน้ำ ต้องนัดฉันเลยต้องไป มันก็ได้ประโยชน์ในลักษณะแบบนี้นะครับ และอีกอันหนึ่งนะครับคือการใช้ nutraceutical หรืออาหารเสริมนะครับที่จะดูแลเข่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าอาหารเสริมที่ดูแลเข่าเนี่ยมีสารอาหารตัวไหนบ้างที่ผ่านงานวิจัยจากต่างประเทศมาแล้วครับ มีคำถามว่า คอลลาเจน ไทป์ ทู หรือ ยู ซี ทู เนี่ยซึ่งตอนนี้กำลังมาแรงกว่าอาหารเสริมเข่าตัวเก่า ซึ่งชื่อว่ากลูโคซามีนนะฮะ ซึ่ง คอลลาเจน ทู เนี่ยเขามีวิจัยจากต่างประเทศ พบว่าลดอาการปวดเข่าเข่าเสื่อมได้ดีกว่ากลูโคซามีนเนี่ยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอกินเข้าไปเนี่ยมันไปช่วยเสริมสร้างกระดูกอ่อนที่เข่านะครับ ในงานวิจัยเนี่ยเขาเอ็กซเรย์เข่าคนเปรียบเทียบเลยคนคนเนี่ยสมมตินายกอไก่เนี่ยกินตัวนี้ สาม เดือนเปรียบเทียบเป็นตัวนี้ในเปรียบเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเป็นเป็นฟิล์มนี้เปรียบเทียบตัวเองก็ได้ครับว่ากระดูกอ่อนเข่าเนี่ยจากตีบแคบๆแล้วเนี่ยจะเพิ่มขึ้น อย่างน้อยประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะอาการปวดเข่าของคุณป้าคุณลุงเนี่ยก็ลดลงไปแล้วเยอะเลยนะครับซึ่ง ยู ซี ทู เนี่ยมีฤทธิ์ในการลดอาการลดเอ่อลดอาการปวดจากการเพิ่มกระดูกอ่อนในข้อเข่านะครับ มีผู้ป่วยที่ไปอ่านเน็ตมานะครับมาถามว่า เอ็ม เอส เอ็ม ล่ะคุณหมอคืออะไรนะครับเพราะเห็นต่างประเทศใช้เยอะมากเลยเมืองไทยจะซื้อยา เอ็ม เอส เอ็ม กินเนี่ยแทบหายากมากนะครับนี่ต่างประเทศเขานิยมใช้เยอะเนี่ยเพราะถือว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติจากแร่ธาตุที่อยู่ในธรรมชาติเช่นแร่กำมะถันนะครับแล้วก็สารอาหารจากผักผลไม้หลายตัวสกัดรวมกันเป็นสารอาหารชื่อ เอ็ม เอส เอ็ม นะครับคำเต็มเขาคือ เมทิลซัลโฟนิลมีเทนนะซัลโฟนิลเนี่ยก็คือซัลเฟอร์ก็คือกำมะถันนั่นเองนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยบอกว่ากินกำมะถันไปซื้อทุเรียนกินดีกว่าวันนั้นกำมะถันเยอะไปบวกน้ำตาลด้วย นะครับดังนั้นเนี่ยตัว เอ็ม เอส เอ็ม เนี่ยเมื่อเป็นสารจากธรรมชาติแล้วเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการไปเสริมสร้าง แล้วก็ลดอาการปวดนะหลักๆเด่นๆของ เอ็ม เอส เอ็ม ที่ไม่เหมือน ยู ซี ทู คือในการเสริมสร้างกระดูกอ่อนเนี่ยไม่เยอะแต่ว่ามีเยอะคือลดความปวดงั้นโมเลกุลของสารตัวนี้เนี่ยคล้ายๆกับ เอ็นเซด ตัวหนึ่งซึ่งโด่งดังซึ่ง เอ็นเซด ตัวนี้เนี่ยคือยาลดปวดที่เขาโฆษณาว่าลดปวดภายใน ยี่สิบสี่ นาทีและลดและหายปวดนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เมื่อกินไปแล้วเนี่ยอาการปวดคนไข้ก็จะดีขึ้นเร็วนะฮะอย่างที่บอกครับถึงแม้มันไม่ได้เพิ่มกระดูกอ่อนโดยตรงชัดเจนนะครับแต่อาการปวดที่คนไข้ลดเร็วเนี่ยเขาก็ติดใจนะเพราะคนไข้ที่มาหาหมอส่วนใหญ่มาด้วยอาการปวดจากสารขมิ้นชันหรือ turmeric หรือเคอร์คิวมินเนี่ยนะครับมีฤทธิ์พิเศษอย่างหนึ่งคือลดอักเสบจากธรรมชาติคือเป็นสารธรรมชาติที่ลดอักเสบนะครับซึ่งการลดอักเสบคือลดปวดเนี่ยหลายคนก็กินยาจากสารเคมีใช่ไหมครับปัจจุบันคนเราเนี่ยสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นก็หาสารอาหารจากสุขภาพซึ่งคิวคูมินหรือ turmeric เนี่ยถือว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่พบในเมืองไทยได้ด้วยนะฮะยิ่งเราก็ไปโฟกัสเรื่องสมุนไพรไทยต่างๆนานาเนี่ยก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเด่นที่ช่วยลดอักเสบทำให้เมื่อลดอักเสบปั๊บอาการปวดโดยทั่วไปเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมีการอักเสบเล็กๆน้อยๆเรียกว่า chronic inflammation และอักเสบเล็กน้อยก็ลดลงด้วยดังนั้นเนี่ยผู้ป่วยก็จะลดอาการปวดทั้งปัจจุบันนะครับและอาการปวดระยะยาวได้ อีกตัวหนึ่งนะครับที่มีใช้กันแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยนะเทคโนโลยียังไม่สูงมากเขาก็ใช้ในการฉีดเข้าข้ออย่างที่ผู้ป่วยหลายคนจะได้ยินคุณหมอบอกฉีดน้ำเข้าไขข้อฉีดน้ำเข้าไขข้อคือตัวนี้ครับ hyaluronic acid หรือเรียกสั้นๆว่า เอช เอ ง่ายๆนะครับแต่นวัตกรรมใหม่โลกก้าวหน้าไปทุกวันนะครับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับมีบริษัทที่เขาสามารถสกัด เอช เอ เนี่ยเป็นสามารถกินได้ดูดซึมได้และเข้าสู่กระดูกข้อต่อได้นะครับพูดง่ายๆเจ้า เอช เอ เนี่ยคือสารอาหารของข้อโดยตรงนะครับเสริมการสร้างข้อไขน้ำไขข้อโดยตรง เมื่อกินเข้าไปนะครับเมื่อกี้เราใช้ ยู ซี ทู ก็เพิ่มกระดูกอ่อนแล้วใช่ไหมครับใช้ turmeric นะเพื่อลดอาการอักเสบลดอาการปวดนะครับใช้ เอ็ม เอส เอ็ม ลดอาการปวดเรื้อรังนะครับผสมกับน้ำไขข้อเข้าไปอีกโดยการใช้ตัว เอช เอ แบบกินนะครับก็ทำให้ฤทธิ์ในการสร้างไขข้อใหม่เนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับนี่คือการใช้ Nutraceutical ที่มีการใช้ในทุกวันนี้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยสามารถพิมพ์แต่ละคำแต่ละคำหาได้ใน Google เว็บไซต์ต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพผู้ป่วยตอนนี้ผมแนะนำว่าให้หาข้อมูลจากสุขภาพด้วยตัวเองดีกว่าที่อาจจะไปปรึกษาแพทย์ซึ่งแพทย์นั้นบางคนถ้าไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งกับที่เราถามเนี่ยเขาก็ตอบไม่ได้นะครับ ครับผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมซึ่งมีเยอะขึ้นทุกวันเนี่ยสรุปง่ายๆคือเมื่อท่านรู้รู้สึกว่าเริ่มมีเข่าเสื่อมเริ่มมีเสียงดังก๊อกแก๊กให้รีบรักษาด่วนจะรักษาง่ายด้วยวิธีใดก็ตามนะครับจะผ่าตัดก็ยังง่ายนะครับถ้าไม่อยากผ่าตัดก็หาทางเลือกอื่นเช่นการใช้การแพทย์ integrative medicine การแพทย์บูรณาการโดยการปรับพฤติกรรมบ้างการใช้ nutraceutical บ้างการใช้ nutraceutical ท่านก็ลองเลือกดูว่าท่านจะชอบตัวไหนนะครับมีอาการปวดมากก็เลือกตัวที่มี เอ็ม เอส เอ็ม แล้วก็ turmeric ผสมอยู่ต้องการมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมากนะครับก็คือเรื่องต้องเลือกตัวที่มีตัว เอช เอ Hyaluronic acid แล้วก็ตัวที่มี ยู ซี ทู ผสมอยู่นะครับ และต้องสังเกตตัวเองว่า กินแล้วหรือใช้วิธีนี้แล้วหรือวิธีใดๆแล้วเนี่ยอาการควรต้องดีขึ้นอย่างช้าสุดไม่เกิน สาม เดือน นะครับถ้าถ้าเกิดเกิน สาม เดือนแล้วไม่ได้ไม่ได้ผล ถ้าต้องหาวิธีอื่นเปลี่ยนจริงๆยังมีอีกหลายวิธีที่ยังไม่ได้บอกในที่นี้นะครับ
การแพทย์ทางเลือก วิทยาการใหม่ของการดูแลสุขภาพข้อต่อล่าสุด จากสหรัฐอเมริกา สี่ สารอาหารจากธรรมชาติ ผลการวิจัยการแพทย์ทั่วโลก
เราทุกคนล้วนมีอาการเจ็บข้อต่อกันเป็นครั้งคราว ไม่สำคัญว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าเราจะยังเด็กอยู่หรือไม่ มันขึ้นอยู่กับระดับกิจกรรมของเรา เราทุกคนต่างมีประสบการณ์ความเจ็บปวดนี้ และเราต้องการบรรเทาอาการเจ็บปวดอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ เฟรกเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับจุดประสงค์ที่ว่านี้ครับ เรามีส่วนผสมจำนวนมาก ที่จะช่วยเสริมสร้างร่างกาย และในการเสริมข้อต่อ และช่วยให้ผู้คนรู้สึกดีขึ้น หนึ่งในส่วนผสมแรกที่เรามีคือเมทิลซัลโฟนิลมีเทน เอ็ม เอส เอ็ม เป็นซัลเฟอร์แบบอินทรีย์ให้กับร่างกาย เพื่อให้สามารถใช้เพื่อเสริมกระดูกอ่อนข้อต่อ ส่วนผสมอื่นคือสารสกัดจากขมิ้น สารสกัดจากขมิ้นช่วยให้ร่างกายเพิ่มความเร็วในการรักษา โดยจะมุ่งตรงไปยังบริเวณที่จำเป็นต้องได้รับการเยียวยา ส่วนผสมอีกอย่างที่เรามีคือโซเดียมไฮยาลูโรเนต โซเดียมไฮยาลูโรเนตเป็นส่วนผสมที่มีประสิทธิภาพมาก ที่ช่วยหล่อลื่นข้อต่อเมื่อคุณมีข้อต่อที่ทำงานได้ลื่นไหลขึ้น การสึกหรอก็จะน้อยลง ลดแรงเสียดทาน ดังนั้นจึงเกิดความเสียหายน้อยลง และเมื่อมีความเสียหายน้อยลง ความทุกข์ทรมานก็น้อยลงตามไปด้วย มีความรู้สึกไม่สบายที่เกิดขึ้นน้อยลง ส่วนผสมหลักตรงนี้ คือส่วนผสมที่เรียกว่า ยู ซี ทู นี่คือสิ่งที่ทำให้เฟรกเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพ มันเป็นส่วนผสมที่เมื่อใดคุณนำมันเข้าสู่ร่างกาย มันจะก่อให้เกิดระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายที่จะเข้าไปและแก้ไขปัญหาเฉพาะของมัน ดังนั้นถ้าคุณมีอาการปวดและไม่สบาย ร่างกายของคุณก็ต้องการแก้ปัญหานั้น และเพื่อช่วยคุณแก้ปัญหาดังกล่าว และส่วนผสมนี้ทำให้ร่างกายของคุณรับรู้ว่ามันต้องการไปทำงานร่วมกันกับส่วนผสมนั้น เมื่อเรารวมส่วนผสมเหล่านี้ทั้งหมดเข้ากับเทคโนโลยีอาหารเสริมเจล ทำให้เรามีผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด การผสมผสานส่วนผสมมีประสิทธิภาพมาก เจลทำให้มันดียิ่งขึ้น เพราะมันดูดซับเข้าสู่ระบบของเรา ทำให้เราได้รับประสิทธิภาพการดูดซึมมากที่สุด และด้วยกระบวนการนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด หากคุณเคยมีความรู้สึกขัดเคืองที่ข้อต่อ หรือคุณเริ่มรู้สึกแล้ว เฟรกคือผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณ